ครับตอนนี้ก็ได้มา เอาข้าวมา แจกที่วัดกินดิษฐ์นะครับ ครับ เป็นข้าวมันไก่ ของ ทีมงานมินบุรี
ครับ
บริษัทอะไร
ก็ประชาสัมพันธ์นะครับใครที่จะร่วม ทำบุญทอดกฐินนะครับนะ ก็ขอเชิญนะครับ
ครับทีมงาน มินบุรีบริษัท
ขึ้นมาบนศาลานะครับบริเวณนะครับนะเพราะว่าเรา
เดอะเบสนะครับ
มี
ได้ทำโรงทานเอาข้าวมันไก่มา
เจ้าหน้าที่อยู่ที่ บนศาลานะครับกองอำนวยการนะครับ
แจกกัน
รับ ปัจจัยของท่านนะครับ ที่จะมาร่วมถวายผ้าพระครับนะก็ขอเชิญนะครับใครยังไม่รู้ว่า
เป็นกฐินนะครับกฐิน
ซองหรือปัจจัยจะเอามาถวายตรงไหนนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ
ที่วัดชินดิษฐ์
ขึ้นมาบนศาลาได้เลยครับมีกองอำนวยการอยู่ข้างบนศาลานะครับนะ
ครับ ข้าวมันไก่ ครับ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดกินดิษฐ์ เป็นกฐินนะครับกฐิน ครับข้างในนี้ก็เป็นโรงทาน เดี๋ยวผมพาเดินไป
เอาฝั่งนู้นมีรูปหนึ่ง
โรงทานวัดกินดิษฐ์นะครับ อันนี้เป็นกอง ผ้าป่ากองผ้าป่ากองกฐิน ครับ ครับ ด้านนี้ก็เป็นส้มตำครับ ส้มตำแม่ค้าสวยๆเลยครับ
ค่ะ แหมเขาสวยกันตั้งนานแล้วเพิ่งจะสวยไปเลี้ยงไก่กันอยู่
สวยตั้งนานแล้วนะ
ถ้าใครกินร้านนี้ยิ่งสวยขึ้นค่ะ
นะก็ไหนตอนไหนมากินร้านนี้ยิ่งยิ่งยิ่งสวยครับกินร้านนี้
ย่าโนส้มตำ
ครับคนเยอะแยะเลยวันนี้ ครับ
ลำดับที่ 64อาจารย์สมจิตพ่วงรอดนะคะ
ครับเป็นโรงทาน
คุณสุริยาทองยศลำดับที่ 66คุณ คุณสุพิตานะคะลำดับที่67คุณสุชัยประธานเนียมนะคะลำดับที่ 68 คุณนกแก้วสุจันทร์นะคะ
คือผมมานี่ก็ ใกล้ๆไอ้นี่แล้วอะ ใกล้เที่ยงครับ ใกล้เที่ยงแล้ว
ลำดับที่69คุณภูมิพงษ์
ครับ
จันนะนะคะแสงจันสาย ลำดับที่
ครับตรงนี้เป็นโรงทานทั้งหมดเลยครับ
70 สุภาวดีผู้ชาวนานะคะ
โรงทานทั้งหมดเลย
ลำดับที่71คุณประธานทองนะคะ
อันนี้ก็จัดซุ้มที่สวยมากครับ
ลำดับที่ 72คุณ
สวยสวย
จิตนาโนริวงศ์นะคะลำดับที่73คุณบุญชูปรีทองนะคะ ลำดับที่74คุณรุ่งรจน์รัตนาสุข ลำดับที่75 กัตยาพักปะไพ
ผมพาเดินดู วัดนะครับ
76 คุณเพีย ตาเอี่ยมนะคะลำดับที่77คุณอำนาจคุณเดือนเพ็ญโนริวงศ์ลำดับที่78คุณพวงปกาคุณสราวุธมโนรมนะคะลำดับที่79คุณละเอียดและครอบครัว
ตรงนี้ก็จะเป็น
ลำดับที่80คุณทัศพรคุณศรีนวลวงศรีดำนะคะ
วัดจินดิษฐ์วิหารครับ อันนี้ก็จะเป็น
ลำดับที่ 81นะคะ
ครับ อันนี้ต้นไอ้
ลำดับที่
อะไรนะ
82 คุณศรีสุรี
ผมก็ลืมไปแล้ว ครับทางนี้ก็จะเป็นไอ้
คุณณพีพงศ์จิตนุ่มนะคะลำดับที่
พระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศ
83คุณสุภาพร อิบูลการนะคะลำดับที่ 84 ครอบครัวนวลนันตานะคะ
เป็นถ้ำพระพิฆเนศนะครับ เสียงดังเลย
ลำดับที่85คุณนิวัฒน์สิริวรพันธ์ลำดับที่86คุณพ่อประทวนพวงแก้ว ลำดับที่87คุณวราจันหลวง ลำดับที่88คุณอภินันท์บุญสาลี ลำดับที่89นะคะ89คุณปรินดา เบ่งพักดีนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นไส้อั่ว
ลำดับที่90คุณมนัสคุณขวัญเรือนผู้ละหงลำดับที่91นะคะคุณจงกลนะคะคุณจงกลทิพรัตน์นะคะ
โรงทานไส้อั่วนะครับ กระดับ
ลำดับที่92ร้อยตรีจำรัดศรีประเสริฐนะคะลำดับที่93คุณฉัตรมณีคุณสุจินต์คงจันทรนะคะลำดับที่94คุณประพันธ์รวมธรรมนะคะคุณประภัยรวมธรรมนะคะ ถ้าท่านได้ยินชื่อท่านแล้วนะคะรบกวนท่านจำลำดับเลขที่นั่งด้วยนะคะแล้วก็มาที่เก้าอี้สีแดงสีน้ำเงินสีฟ้านะคะ
เป็นโรงทานป๊อปคอร์น
สีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าอ่อนนะคะ
ไก่ย่างวิเชียรนะครับมาถึงที่นี่นะครับไก่ย่างวิเชียร
ลำดับชื่อของท่านจะนั่งจะอยู่ที่ตามเก้าอี้แล้วนะคะให้ท่านจำชื่อและหมายเลขของท่านแล้วก็นั่งตามลำดับเลยนะคะ
ก็เป็นไก่ย่างวิเชียรนะครับ
เวลา 11 นาฬิกาเราจะเริ่มพิธีการทอดกฐินเลยนะคะ
ย่างหมูย่างนะครับ
ท่านที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เชิญท่านบนศาลาแห่งนี้ได้เลยนะคะ
ก็เป็นโรงทาน
ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะท่านที่เพิ่งจะเข้ามาทำบุญนะคะเชิญท่านร่วมรับประทานอาหารได้เลยนะคะขณะนี้ยังมีอาหารให้ท่านอยู่นะคะ
ทานครับ โรงทานนี้ก็เป็นมะม่วงนะครับ มะม่วง ผลไม้ ผมก็จะเอามะม่วงสักหนึ่งถุง
เน้นตายมานี่หน่อยเน้นตาย เน้นตาย มานี่หน่อย
ตรงนี้ก็ได้นะคะตรงนั้นร้อนมาเข้า
พี่มิกอยู่ไหนพี่มิก พี่มิก
ครับ
มาเข้าตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นร้อน
ครับทางด้านนี้ก็ผลไม้นะครับผลไม้
น้าดำตามหาพี่มิก
ผมจะสักถุงหนึ่ง
น้าดำตามหาพี่อันก็ตามหา
ตรงนั้นมันร้อนมาเข้าแถวตรงนี้ก็ได้ค่ะ
มา เพิ่งมาแจก
เพิ่งมาค่ะหมดไปแล้วถุงหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่งถุงนะครับ ขอบคุณครับ
นั่นเขาขายเปล่า หรือมาแจก ไม่ขายหรอกมาในวัดอย่างนี้ต้องแจกอย่างเดียว
มา
แจกค่ะแจกฟรีค่ะ
คนอาจจะเหมามาแสดงว่ามีคนเหมามา
ขอบคุณนะครับ
คนเหมามา
เตี๋ยวนะเขาจะเหมามาแล้ว
ครับ นี่ครับ มะม่วงหนึ่งถุงครับ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอยู่ตรงไหน
มะม่วงหนึ่งถุงนะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกคุณครูอยู่ก๋วยเตี๋ยว
ทางนี้ก็
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกที่มาจากหมอชาติอ่ะ
เป็นหอยทอด ครับหอยทอดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทอดมัน ทอดมันนะครับทอดมัน
เรียนเชิญคณะทำงานของท่านสสธีรยุทธ์
ไก่ทอดครับตรงนี้
ห่วงทรัพย์นะคะ
ครับ
ตอนนี้ที่มาแล้วนะคะคุณสุวิทย์บุญมาอาจารย์วันนาสังทองนะคะ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว
และคุณนฤมลมน
ครับด้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ห่วงทรัพย์นะคะคุณสมบัติเปลี่ยนไทยนะคะคุณสมทรัพย์ชินนะคะ เรียนเชิญนั่งเก้าอี้ที่ทางวัดจัดไว้ให้เลยนะคะเพราะท่าน เป็นประธาน กิตติศักดิ์นะคะ
วัดชินดิษฐ์นะครับตรงนี้
เพลง
วัดชินดิษฐ์ แล้วก็สวยงามดี
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะยังไม่ได้รับประทานอาหารนะคะ
นั่นน่ะ สมชายด้วย
ยังไม่ได้ดื่มน้ำนะคะทางวัดของเราจัดอาหารและน้ำดื่มไว้นะคะ
ครับ
เอาลูกมาเห
สวยงามมาก
แต่ท่านต้องเดินหาเองนะคะ
รอ เนี่ย
ว่าทำสวยดีนะครับ รูปแบบถ้ำรูปแบบถ้ำรูปแบบบนเขาอะนะ
มีอยู่
ทำได้สวยดี
โอ้ยยิงกูก็ตายดิ โอ้โหส้มตำเจ้านี้หมดแล้วเหรอ
ท่านมาถึงแล้วนะคะท่านจะร่วมทำบุญกับทางวัดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
โอ้โห
รายนามที่คุณครูอ่านไปเมื่อกี้นี้คะก็คือเป็นคณะ
ตำมะละกอก็เสร็จแล้วนะ
ประธานกรรมการแล้วก็ประธานอุปถัมภ์นะคะแล้วก็ประธานอุปถัมภ์นะคะ
ตอนนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวของโยมจันทร์นะ
ท่าน ทำบุญ 1,000 บาทนะคะท่านประสงค์จะทอดผ้า พระกฐินก็ได้นะคะแยกคู่กับคณะกรรมการทางวัดด้วย เพื่อที่จะจัดผ้าให้ท่านด้วยนะคะ
ฮะ กินมะม่วง มะม่วง เฮ้ย ไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอก ได้ได้ สะพานไปไหนละ โอ้ โห โทรศัพท์เข้าอีก โทรศัพท์เข้าอีก เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ